ไปกันแล้วเมื่อเมื่อวานที่ผ่านมาส่วนแมนยูก็ เมื่อวันเสาร์นะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆที่สนามราชมังกีฬา ราชมังคลากีฬาสถานนะคุณผู้ชมตอนนี้ต้องบอกว่าแฟนคลับ ทั้งสองทีมเนี่ยมากันเนืองแน่นนะครับโดยวันนี้ทาง เพจไทยนิวออนไลน์ของเราเนี่ยจะไลฟ์สดยาว ตั้งแต่บรรยากาศณเวลานี้นะครับจนถึงช่วงซ้อมเลยนะครับคุณผู้ชมก็เกาะติดบรรยากาศได้ยาวๆเลยนะครับจะมีการถ่ายไลฟ์สดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดู ยันลิเวอร์พูลซ้อมเสร็จเลยนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยก็จะมีการไลฟ์ด้วยนะครับก็จะมีได้ได้ชมทั้งสองทีมเลยนะครับคุณผู้ชมก็ เกาะติดบรรยากาศกันไว้นี่ก็เป็นเนี่ยครับบรรยากาศสดๆณเวลานี้เลยครับแต่ที่น่าเป็นห่วงสำหรับแฟนคลับทั้งสองทีมเนี่ยก็คือ
ฝั่งนั้นมันสีแดง
เหมือนว่าจะมีเม็ดฝนเนี่ยลงตกลงมานะครับคุณผู้ชม นี่ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศเนี่ยคนคนเยอะมากๆนะครับ มาดูซ้อมวันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าจากที่ทีมข่าวได้ไปสำรวจภายในสนามนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่า ผู้จัดเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับบรรยากาศค่อนข้างอลังการแล้วก็ แสงสีเสียงเก้าอี้ ในราคาต่างๆเนี่ยพร้อมจัดเต็มให้ทั้งสองทีมเนี่ย ได้ฟาดแข้งกันในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับก็คือวันนี้ซ้อมเนี่ย จะไม่มีการแบ่งฝั่งกันนะครับแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะ ผสมผสมกันไปนะครับสำหรับแฟนคลับทั้งสองทีมนะครับที่มีบัตรเข้าชมซ้อมนะครับ แล้วใครที่ยังถามหาว่าเอ้ย บัตรเนี่ยจะหาได้จากไหนยังมีบัตรขายอยู่หรือเปล่าตอนนี้มีข่าวล่าสุดสปอนเซอร์หลักของ The Match ในครั้งนี้คุณผู้ชมอย่างแอดไว้ได้มีการลดราคาบัตร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หน้าสนามนะครับใครสนใจที่จะซื้อบัตรเนี่ยคุณผู้ชมก็มาที่หน้าสนามได้เลยนะครับโดยราคาเนี่ยต้องบอกว่าลดแรงมากนะครับจากเจ็ดบัตร เจ็ดพัน เนี่ยเหลือ สามพันห้าร้อย นะคุณผู้ชม แล้วก็บัตร หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับสำหรับของแอดไว้นะครับ นี่ครับก็เป็นต่อแถวนะครับเตรียมเข้าไปดูซ้อมนะครับโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะทำการเริ่มซ้อมก่อนในเวลาหกโมงเย็น จนถึงทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็จะมีการพักสนามครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ต่อด้วยลิเวอร์พูลเนี่ยจะเริ่มซ้อมในเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งนะครับคุณผู้ชม นี่ครับบรรยากาศสดๆนะเวลานี้เลยครับนี่ต่อแถวเข้าไป เข้าดูซ้อมนะคุณผู้ชมใครเป็นแฟนบอลทีมไหน ถือบัตรจับจองบัตรซ้อมก็สามารถเข้ามาต่อคิว เข้ามาดูได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรจริงนะครับสปอนเซอร์หลักอย่างแอดไวเนี่ย มีการลดราคานะครับ โดยโดยโดยคนที่จะมาซื้อเนี่ยต้องรีบหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะบัตรเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ใบนะครับ โดยบัตร เจ็ดพัน เนี่ยเหลือ สามพันห้าร้อย นะครับ ส่วนบัตร หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยเหลือ เจ็ดพัน แล้วก็บัตร หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้น่าจะที่ไปเช็คมาล่าสุดเนี่ย จะมีราวๆสองร้อยถึงสามร้อยใบนะครับนี่ก็ทยอยกันเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่นี่บรรยากาศสดๆณเวลานี้เลยครับใครอยากดูซ้อม แมนยูใครอยากดูซ้อมลิเวอร์พูล ติดตามเพจไทยนิวเราไว้ครับเราจะไลฟ์สดกันยาวๆนะครับตั้งแต่ แมนยูเริ่มซ้อมลิเวอร์พูลเริ่มซ้อม โดยไลฟ์สดเราเนี่ยจะไปเกาะติดกันจนถึง นาทีที่แฟนบอลเนี่ยมาส่งนักฟุตบอลทั้งสองทีมด้วยนะครับก็หลังเขาหลังจากที่เขาเตะเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีการ เดินผ่านทางรถบัสของเขานะครับที่จะเดินทางมาที่สนาม ราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้นะครับคุณผู้ชม นี่เราผมผมพาไปดูนี่วิธีการการจะเข้าเนี่ยต้องทำยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยว ไปสอบถามพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ดูนะครับว่า ต้องมีบัตรอย่างไรบัตรต้องเป็นมีบัตรจริงไหมถึงจะเข้าดูซ้อมได้นะครับ เดี๋ยวรับบัตรเข้าไปดูกันนะฮะ วันนี้เป็นเพียงการซ้อมสนามจริงครั้งแรกของทางลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคุณผู้ชมโดยจากสายตาที่ผมมองมองไปเนี่ยที่เดินผ่านมาเนี่ยครับต้องบอกว่าแฟนบอลแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ต่างกันเลยนะครับแดงเถือกกันเดินเข้ามาเลยนะคุณผู้ชม นี่ครับเป็นบัตรซ้อมนะที่คุณผู้ชมที่เห็น ทั้งแฟนบอลทั้งสองทีมถือมาเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูเกาะติดกันแบบ ชัดๆเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้พาไปเห็นพื้นสนามหญ้า ว่าสนามหญ้าเนี่ยเขาดีขนาดไหนผม spoil ให้ฟังเล็กน้อยก็คือสนามหญ้าที่ผมไปสัมผัสมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหญ้าเนี่ยนุ่มมากแล้วก็ การตีเส้นการตัดหญ้าเนี่ย ระดับที่แบบว่าเป๊ะเป๊ะเลยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าหญ้าเนี่ย ทางแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขา request มานะครับว่าหญ้าต้องคือคุณภาพเดียวกับที่เขาใช้ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก หรือว่าลีกอังกฤษบ้านเขาเนี่ยครับคุณผู้ชม มีพี่เขาถามมาว่าบัตรหมดยังตอนนี้มันมี ข่าวล่าสุดแจ้งมาจากสปอนเซอร์หลักอย่างแอดไวนะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักของ The Match ในครั้งนี้คุณผู้ชมก็คือ มีการลดราคาบัตรชนิดที่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ บัตร เจ็ดพัน เหลือ สามพันห้าร้อย บัตร หนึ่งหมื่นสี่พัน เหลือ เจ็ดพัน นะครับแล้วก็บัตร หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับใครที่ยังไม่มีบัตรและอยากรับชมแมตช์ประวัติศาสตร์แมตช์นี้นะครับก็ รีบมาจับจองกันนะครับคุณผู้ชมเพราะต้องบอกว่าตอนนี้ กระแสเริ่มดีนะครับเริ่มการมีการตอบรับบัตรก็เริ่มหายากกันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคุณผู้ชมใครที่สนใจเนี่ย ก็สามารถมา จับจองมาซื้อกันได้นะครับเนี่ยก็เป็นการเข้าไปดู ซ้อมนะ The Match ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าแฟนบอลทั้งสองทีมเนี่ยหลั่งไหลกันมาซึ่งต้องบอก บัตรซ้อมเนี่ยครับ จะไม่มีทุกคนที่ซื้อบัตรนะครับในราคา ห้าพัน เจ็ดพัน หรือเมื่อ หมื่นห้าพัน สองหมื่น เนี่ย จะจะไม่มีบัตรซ้อมแต่จะมีราคาที่แพงขึ้นไปก็จะได้บัตรซ้อมมาด้วยนะครับ บางคนก็เอาไปเก็งกำไรตามกลุ่มเอาบัตรซ้อมมาขายจำหน่ายอะไรอย่างนี้ก็ มีนะครับแต่ตอนนี้ คาดว่าจะหายากแล้วสำหรับบัตรซ้อมนะครับโดยตอนนี้ที่ผมไปเช็คจากแหล่งข่าวล่าสุดมาเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีการแถลงข่าว เป็นทีมแรกก่อนนะครับก่อนที่จะซ้อมจริงนะฮะผู้ชมโดยทางแมนยูเนี่ย ก็จะเป็นเอริกเทนฮากเป็นคนแถลงข่าวร่วมกับบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับคุณผู้ชม สำหรับแฟนแมนยูที่ติดตามเดี๋ยวผม กับเพจไทยนิวเราจะเกาะติดยาวๆให้พาไปดูภาพบรรยากาศการซ้อมเลยนะคุณผู้ชมใครที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพติดงานติดอะไร ไม่มีโอกาสได้มาที่สนาม ราชมังคลา กีฬาสถานแห่งนี้ก็มา ชมไลฟ์สดของเราได้นะครับซึ่งเราจะไลฟ์สดกันยาวๆ ตั้งแต่แมนยูซ้อมเสร็จ จนไปถึงลิเวอร์พูลซ้อมเสร็จในเวลาสามทุ่ม แล้วก็จะไปดูบรรยากาศแฟนคลับที่มาในวันนี้เนี่ย ส่งนักบอลกับโรงแรมที่พักทั้ง แอนทินีแล้วก็เซนต์รีจิส บี ที เอส ราชดำริเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วสำหรับ สำหรับผู้ที่จะเข้ามาดู บัตรซ้อมนะครับ นี่ หมดละถือว่า ถือว่า ทยอยเข้าจัดการกันค่อนข้างเร็วนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ ทยอยกันเข้าหมดแล้วสำหรับแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับต้องบอกว่า แฟนบอลทั้งสองทีมเนี่ยไม่ต่างกันนะครับจากสายตาที่ดูเนี่ย แฟนบอลลิเวอร์พูลกับแมนยูค่อนข้างจะสูสีแล้วก็ต้องบอกว่าเสื้อเนี่ยสีแดงเหมือนกันคุณผู้ชม เสื้อสีแดงเหมือนกัน ก็ทำให้เราแยกบางทีเราแยกไม่ออกนะว่า ใครมาเยอะกว่าเพราะทั้งสองทีมก็ใช้เสื้อเสื้อหลักเนี่ย เป็นสีแดงนะครับก็อุปสรรคตอนนี้สำหรับคนที่ยังไม่เข้างานหรือว่า คนที่ทำกิจกรรมอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็คือเหมือนว่าจะมี เม็ดฝนเนี่ย เริ่ม เริ่มตกมาแล้วนะคุณผู้ชมแต่ก็ยังมี ใครที่ไม่มีโอกาสมาก็เกาะติดเพจเราไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์สด ตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซ้อมจนไปถึงลิเวอร์พูลซ้อมเสร็จเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยจะซ้อมเสร็จในเวลาสามทุ่มนะครับส่วนแมนยูเนี่ยจะซ้อมเสร็จในเวลาทุ่มครึ่งนะครับคุณผู้ชม มาแล้วมาแล้ว โอเคคุณผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้สัญญาณไอตอนนี้เหมือนว่าฝนเนี่ยจะเริ่มลงเม็ดแล้วนะคุณผู้ชม เดินย้อนก่อนนะฮะตอนนี้เหมือนว่านี่ก็คืออุปสรรคเลยนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมฝน ฝนลงเม็ดแล้วครับ แต่แฟนบอลทั้งสองทีมก็ยังทยอย ฝนตกแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ฝนตกแต่ขออนุญาตหลบฝนสักครู่นะฮะ ฝนมาแล้วคุณผู้ชมนี่คืออุปสรรคในวันนี้นะครับ น่าสงสารคนที่อยู่ฝั่งที่ไม่มีหลังคาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ยังมีแฟนบอลทยอยเดินเข้ามากันอยู่นะครับ นี่ก็ยังเดินกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ใครที่ยังไม่ได้มา ตอนนี้ต้องต้องต้องรีบหน่อยแล้วนะครับเพราะ ฝนตกแล้วนาทีนี้นะครับ แฟนบอลก็ยังทยอยเข้ามานะครับต้องบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการซ้อมในเวลาหกโมงครับ ถึง หนึ่งทุ่มครึ่งนะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีการซ้อมในเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งนะครับและตอนนี้ฝนลงมาแล้วนะคุณผู้ชมต้องเป็นต้องบอกว่าใครที่รีบมาเนี่ย ให้รีบมานะครับเพราะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการ บอกแล้วนะครับว่าให้หลีกเลี่ยงเส้นทางหน้า รามตรงนี้นะครับกับหลังรามเนื่องจากว่าการจราจรเนี่ยค่อนข้างจะติดขัดนะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดู ฝนตก แฟนคลับก็ยังเข้าสนามกันอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเกาะติดบรรยากาศไปจน นักบอลเนี่ยเริ่มซ้อมกันเลยนะคุณผู้ชม ใครที่ยังสนใจบัตรนะครับตอนนี้สปอนเซอร์หลักอย่างแอดไวเนี่ย มีการ ลดราคาบัตร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม เจ็ดพัน เหลือ สามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พัน เหลือ เจ็ดพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับตอนนี้ก็ต้องรีบหน่อยครับเพราะจำนวนเนี่ยมีจำนวนจำกัด สองร้อยถึงสามร้อยใบเองเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม นี่ก็คือบรรยากาศสดๆเลยนะคุณผู้ชมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็อีกสักพักใหญ่ๆเนี่ยทางด้านของนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะมีการเดินมาเดินทางมาถึงสนามนะคุณผู้ชม ก็ต้องดูนะว่าเขาจะลงลงสนามกันฝั่งไหนนะ ตอนนี้เดี๋ยวฝนก็น่าจะหยุดแล้วนะฮะเดี๋ยว ออกไปดูบรรยากาศข้างนอกกันต่อนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าทั้งสองทีมขนทัพชุดใหญ่จัดเต็มมานะครับวันนี้โดย ผมที่ผมคาดคะเนจากการสอบถามแล้วก็ ไปเช็คแหล่งข่าวมาเนี่ย ที่ได้สืบทราบมาเนี่ย สิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมอันนี้คาดเอาเองนะคุณผู้ชม โดยผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลที่จะลงพรุ่งนี้เนี่ยวันนี้วันที่ สิบสอง แข่งจริงนะครับ ประตูเนี่ยจะเป็นอาเรียนนะครับ แบ็คขาแบ็คขวาเนี่ยคาดว่าจะเป็นโจโกเมสนะครับหรืออาจจะเป็นเด็กดาวรุ่งอะคาเดมี่ที่มาด้วยนะครับ ส่วนเซนเตอร์ทั้งสองคนเนี่ยน่าจะเป็นโจเอลมาติป กับ อิบา